สวัสดีคุณผู้ชมครับผม BOY TC วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาชมสุดยอด พ่อพันธุ์ควายงามครับแห่งจังหวัดชัยภูมิและตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านไร่เพชรภูเขียวอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับผมและที่ยืนอยู่ข้างๆผมนะตอนนี้ก็คือเสี่ยชัยยานะครับแห่งฟาร์มบ้านไร่เพชรภูเขียว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเสี่ยชัยยาอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวจะให้เสี่ยชัยยาครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมสักนิดครับผม
ครับผมนายชัยยาเชื้อเงินหรือ Facebook ชัยยาเชื้อเงินนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าเสี่ยกั๊กนะครับ
ที่แอดมินบอยข้ามภูเขามาเกือบ200กิโลนี่ก็เพื่อมาตามหาครับสุดยอดควายพ่อพันธุ์ที่เลื่องลือนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็คือเจ้าตะวันฉายนะครับแห่งบ้านไร่เพชรภูเขียวครับผมเดี๋ยวผมจะให้เสี่ยชัยยานะครับแนะนำประวัติแล้วก็เหล่ากอของเจ้าตะวันฉายนะครับว่า story ของเขาเป็นยังไงครับผม
เจ้าตะวันฉายเป็นลูกของแม่ไม้ทองของเสี่ยเบิร์ตสอมีสุวรรณนะครับแม่เขาอะครับส่วนพ่อคือเจ้าบิ๊กอุทัยนะครับของฟาร์มท่านสสธาดาชัยเศรษฐ์นะครับ ตัวนี้ก็คือ เป็นลูกของแม่ไม้ทองของเสี่ยเบิร์ตครับตอนนี้ก็มีน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 1,200 ได้นะครับ 1,200 กิโลนะสูงประมาณ 168 69 ครับ
โอ้โห169
อันนี้ฟันน้ำนมเพิ่งหลุดครับกำลังขึ้นฟันคู่หนึ่งครับ ฟันคู่แรกเพิ่งขึ้น
ฟันคู่แรกเพิ่งขึ้นพ่อ
ครับ พ่อเขาผมว่าประมาณ165ขึ้นนะครับแต่แม่เนี่ยผมรู้สึกว่าจะถึง170ขึ้นนะตอนที่เคยได้ยินมาตอนนั้นนะครับ
แม่เนี่ยเหรอครับ
ครับแม่เขาใหญ่จริง
โอ้โหแม่สูงมากคุณผู้ชม คือ
แม่เขาใหญ่มากครับเท่าที่ผมเห็นมาก็ตัวนี้แหละครับในเมืองไทยก็ตัวนี้ใหญ่ที่สุดครับ
โอ้โห
เท่าที่ผมเห็น
ควายตัวเมียสูง170นี่ถือว่า Amazing อะครับคุณผู้ชม
เบียดเบียดแล้วครับอย่างน้อยก็คือเบียดเบียด170สบายๆตัวนั้น
ครับผม
ตั้งแต่เห็นควายตัวเมียมาก็ใหญ่เท่าพ่อพันธุ์หรือว่าใหญ่กว่าพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้ ครับอันนี้คือลูกชายตัวที่สองของเขา
ครับ อันนี้ฟันน้ำนมหลุดกี่ซี่ครับ
อันนี้ฟันน้ำนมเพิ่งหลุดไปเมื่อสักอาทิตย์หนึ่งได้ครับ ครับ อันนี้ฟันคู่แรกยังเพิ่งเริ่มขึ้นนิดๆครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมฟันคู่แรกเริ่มขึ้น
ครับ
สูง169อะครับคุณผู้ชม
ประมาณนั้นครับ
ผมคิดว่าสูงได้กว่านี้อีกเยอะเลยครับ
ครับ แล้วเรื่องหน้าเขาก็กระดานเขาก็ประมาณ8 นิ้วกว่าๆ8 นิ้วนิดๆ8 นิ้วครับ
โอ้โห เขา8 นิ้วคุณผู้ชม เขานี่เด่นมาก เด่นแล้วก็ใหญ่จริงๆครับ
คือตะวันฉายเนี่ยเขาเป็นควายใหญ่ที่เท่าที่ผมเห็นมาคือมีอัตลักษณ์ควายไทยด้วย ที่อันนี้เป็นควายอุทัยเลือดร้อย อันนี้ก็คือตาแต้มครับแก้มจ้ำอ่องคอผมว่าเป็นควายที่โครงสร้างใหญ่มาก
ครับ
สำหรับแม่ควายเล็กๆล่าสุดที่เห็นก็คือแม่140อะครับผสมกับเจ้าตะวันฉายไปเนี่ยลูกออกมาได้83เซน82เซนนะครับอันนี้คือแม่140แม่บ้านๆครับ
ครับ ครับ แต่อัตลักษณ์นี่เด่นจริงๆครับตัวนี้ อัตลักษณ์นี่มาครบเลยครับผม
ครับ อัตลักษณ์เด่นแล้วก็ที่เด่นอีกอย่างคือเขาก็กระดูกใหญ่มาก
ครับ <laughs> ทับควายบ้านๆนี่ให้ลูกดีไหมครับ
ก็ควาย140อะครับควายบ้านๆเราให้ลูก83เซนถือว่าดีเลยนะครับ82 83เซนเพราะปกติแล้วเนี่ย
อืม
บางทีแม่ใหญ่ๆเนี่ยออกมาแค่ 70%เองครับ
ครับ
ก็ถือว่าดีนะครับ เห็นลูกประมาณ 5-6 ตัวก็ถือว่า ถูกใจอยู่นะครับ
อันนี้ เสี่ยชายาได้เปิดไหมครับตัวนี้
โอ้ไม่ครับตัวนี้คือไม่ได้เปิดครับ <laughs> คือมีคนเสนอมาเยอะแต่ก็คือไม่เคยคิดจะเปิดครับตัวนี้ก็คืออยู่ประจำคอกครับ
อืม ครับผม
สัญญาไว้แล้วว่าไม่ขายครับ
สัญญาใจไว้แล้วเนาะ <laughs> อันนี้มีคนให้ราคาเท่าไหร่ครับเสี่ย
ตัวนี้ ครับ ไม่ ตัวนี้ ก็หลายล้านอยู่นะครับ <laughs> ขอไม่เอ่ยดีกว่าครับ
ไม่เอ่ยดีกว่าเนาะ
ครับก็มีคนให้หลายล้านครับตัวนี้
<laughs> มาเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มของเรานะครับ
ครับก็แบ่งปันน้ำเชื้อกันครับน้ำเชื้อพอมีแบ่งปันได้เรื่อยๆนะครับก็ น้ำเชื้อผมก็ทำอยู่ ชุดละ10,000 12 หลอดตอนนี้
ชุดละ10,000 12 หลอด
ครับ ก็ มียอดจองมาเรื่อยๆครับก็ยังทำไม่ให้เขาไม่หมดเลย
ครับเห็น story เห็น อัตลักษณ์เห็นลักษณะของเจ้าตัวนี้ ผมว่าชุดละหมื่นนี่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากครับคุณผู้ชม
คือตัว ครับ
เพราะว่าคุณผู้ชมก็จะได้ควายที่แบบ เลือดอุทัยร้อยครับผม
ครับ
ก็คือ story ของเขานี่สุดยอดเลยก็ว่าได้ครับ
คือถ้าประวัติจริงๆเนี่ยคือแม่เนี่ยก็คือแม่ไม้ทองเป็นลูกใหญ่ข้างนา พ่อก็คือ เจ้าบิ๊กก็ลูกเจ้าเงินอุทัยก็คือ
ครับ
เป็นควายที่พัฒนาขึ้นมาแล้วครับในมุมมองผมเหตุควายพัฒนาแล้วมันก็จะต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับผม
คำว่าพัฒนามันก็ต้องดีขึ้น
ใช่ครับเพราะว่าก็เป็นสายที่เขาพัฒนามาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ก็คือ มีทั้งสายดาวใหญ่มีทั้งสาย ทองสุก
ครับ
แล้วก็มี สายป่าเงิน ผมว่าก็สุดยอดของเรื่องสายพันธุ์นะครับ
ครับ
ถ้าจะเอาชัดเจนจริงๆต้องให้ไว้มีโอกาสต้องให้ท่านรองตอบให้อีกทีนะครับทองสุกคือเจ้าทองสุก
<laughs> ครับ
หรือเจ้าเปี่ยวใหญ่เป็นควายเก่าสายอุทัยครับ
จุดเด่นของเจ้าตะวันฉายจริงๆเลยคือตรงไหนครับเสี่ยที่
จุดเด่นก็คือเป็นควายที่ลักษณะเขาใหญ่กระดูกใหญ่ครับ ก็คือ ถ้าเราคิดว่าเราปรับ ผมว่านะในมุมมองการปรับ ที่เราต้องการอ่ะหนึ่งก็คือควายใหญ่ควายใหญ่กระดูกใหญ่ กระดานเขาใหญ่ๆ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือควายไทยที่มีอุดมทัศนีครบ ตะวันฉายมีให้ครบหมด
ครับ
ก็คือทั้งความใหญ่โตทั้งเรื่องเขา ทั้งเรื่อง กระดูกเรื่องจุดแต้มอัตลักษณ์ควายไทยตะวันฉายก็มีครบหมด ที่น่าสนใจนะครับอันนี้ก็คือ
ครับผม
สมัยก่อนก็คือถ้าเรามองหาเนี่ยก็จะเก็บผมจะเป็นคนชอบแบบถ้ามีน้ำเชื้อผมก็จะเก็บตัวนู้นตัวนี้เอาไว้ใช้เองนะครับ
ครับผม
คือตั้งแต่มาเจอตะวันฉายเนี่ย ผมก็ ทับตะวันฉายตัวเดียวเลยไม่ได้สนใจตัวไหนที่ว่าจะใช้ตัวไหนอีกเลยเพราะว่า
อืม
คือมันใหญ่แล้วอัตลักษณ์ครบแล้ว
ครับ
เป็นควายใหญ่เท่าที่เคยเห็นมาเนี่ย ตะวันฉายเมื่อไป งานสกลความสมบูรณ์ก็ไม่เต็มร้อยนะวันนั้นผมได้ที่ 5แต่
ครับ
ความใหญ่โตเนี่ย รุ่นฟันน้ำนมเนี่ยใหญ่ที่สุดผมกล้าพูดว่าใหญ่ที่สุดในสนาม
ครับ
ผมทั้งช่างทั้งวัดเนี่ยกรรมการตกใจหมด
ตกใจครับแอดมินบอยนี่ก็ตกใจ
ตกใจหมดแต่ถามว่า ใหญ่อย่างเงี้ย ผมก็เพิ่งเห็นมีตะวันฉายเนี่ยที่ได้เข้าสนามแล้วไม่ได้ตกรอบ ส่วนมากถ้าควายใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
อัตลักษณ์เขาจะไม่ครบความสวยเขายังไม่ค่อยได้เขาจะใหญ่โตแต่นี่คือเขามีความใหญ่โต
อืม
แล้วมีความสวยพร้อมเพราะฉะนั้นถ้าเข้ากับแม่ที่มันใหญ่หน่อยก็สามารถให้ลูกแบบ ขึ้นมาเดินสนามได้นะในมุมมองผมนะอันนี้คือ
ครับผม
อาจจะให้ลูกมารุ่นเดียวเดินสนามได้เลยไม่จำเป็นต้องแบบไปปรับอะไรมากครับอันนี้ก็คือทั้งเรื่องวงเขาครับอัตลักษณ์อะไรก็สวยหมดแล้ว
อืม
ก็ได้
เสียครับแล้วเสียได้มายังไงครับเจ้าตะวันฉาย
ตัวนี้ก็ ขอครับขอเสี่ยเบิร์ตมา
ขอเสียเบิร์ดมา <laughs> อ๋อ
ครับ ก็ได้ท่าน ท่านรองเนกนะครับพี่เนกพี่ใหญ่แห่งวงการไฟ
ครับผม
เป็นคนช่วยดูให้แล้วก็ขอกับเสี่ยเบิร์ตสอมีสุวรรณ
อื
เพื่อแบ่งปันมา
ม
แกก็ให้มาครับตอนนั้น
เรียกว่าได้แบบสุดยอดมาเลยนะครับ
ก็ไม่ได้ซื้อแพงนะครับก็แกก็ให้ผมมาตอนนั้น คุยซื้อกันขายกัน 300,000
อืม
ตัวนี้ 300,000
ได้มาแค่ 300,000
แกก็ยัง สมัยก่อนแกก็ยังแถมไก่ชนให้ผมกลับมาอีก
ครับ
ก็คือซื้อขายไม่แพงก็คือสัญญาใจผมเองผมก็ซื้อมาไว้ทำพ่อพันธุ์เอาไว้ประจำฟาร์มไม่ได้คิดว่าจะขายเขาไปไหน
<laughs> ครับผม
คือหรือว่าพี่น้อง ในกลุ่มผมวันนี้เขาใช้ก็ใช้ตะวันฉายกันนะครับไม่ได้เอาไปไหน
อืม
เล่นควายมาหลายปีผมว่าตัวนี้ก็สุดของเมืองไทยที่ว่าเรื่องความใหญ่โตนะครับ
ครับผม ถ้าเทียบกับในรุ่นเดียวกันนะครับ
ตัวนี้ใหญ่สุดครับ
ใหญ่สุดเลยใช่ไหมครับ
ผมท้าเลยเพราะตอนนั้น
อืม
วันที่ชั่งที่งานสกลก็ได้เกือบเกือบตันสองนะครับ1 ตัน1,187หรือ78 โลเนี่ยครับ ประมาณนั้น
โอ้โห
ความใหญ่โตคือ เราต้องมาพูดถึงว่าควายที่เราลงสนามเนี่ยควายใหญ่กับควายสวยมันก็ยังต่างกันถ้าควายที่ถ้าเราสมบูรณ์สวยงามครบ เราก็อาจจะได้รางวัลที่มัน ใกล้กว่านั้นแต่บางทีควายความใหญ่โตมันเงี้ยครับอย่างควายอุทัยเนี่ยโดยรวมๆเนี่ยความใหญ่โตของเขาเนี่ยเขาจะมาเป็นโครงสร้างก่อนเลย
ครับ
เมื่อถึงเวลาแล้วเนื้อหนังเขาจะตามมาแต่ตัวนี้เขาถือว่าเป็นควายที่
ครับผม
ใหญ่โตแล้วก็พอมีเนื้อหนังพอให้เราดูได้เห็นว่าเขาสวย คือส่วนมากเนี่ยอุทัยเลยเนี่ยมาแต่กระดูกเลยคือใหญ่โตมาก่อนเลยแล้วค่อยมามีเนื้อตอนเต็มควาย
อืม ครับ อืม
ก็ลองดูครับว่าตัวนี้อนาคตน้ำหนักจะได้เท่าไหร่ก็จะลองสอบน้ำหนักดูเรื่อยๆถ้าฟันหมดปาก ดูดิครับว่าจะเท่าเจ้าทองสุก รุ่นปู่รุ่นตาได้ไหม
ครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูน้ำหนักตัวนี้ครับในอนาคต
ใกล้ๆไหม ครับ
ว่าจะได้เท่าไหร่ครับผม
ก็คือ ควายสวยนะครับดูไม่ยากถ้าเราเห็นว่าสวยก็คือสวยนะครับ
ครับใช่ครับคือ
ถ้าเรา
มองด้วยตาถ้ามองว่าสวยมันก็คือสวยอะครับ <laughs> คือมันมองไม่ยากเลยครับถ้าควายสวยอะมันจะสะดุดตาแวบเลยครับเข้ามา
ครับใช่ ครับ เหมือนเขาบอกว่าควายสวยดูไม่ยากครับถ้ามองแล้วสวยมันก็คือสวยอะไร
ใช่ครับผม
อย่างนี้เรามองเราก็รู้ว่าเขาอย่างเงี้ยสวยก็คือสวย
<laughs> ครับ ใช่ครับโอ้สัดส่วนนี่ คือสมส่วนมากครับคุณผู้ชม แบบว่าเขาหน้าขา หางพวกอัณฑะอะไรเงี้ยสมส่วนครับสมส่วนจริง
ถ้าใคร มีโอกาสจะแวะมาชมตัวจริงก็แวะมาที่ฟาร์มได้ครับเพราะว่า บางทีดู ในรูปมันไม่เหมือนตัวจริงนะครับ
ๆแอดมินบอยก็ดูในรูปครับ คือดูในรูปเหมือนจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแต่พอมาเห็นตัวจริงนี่โอ้โห
คือตะวันฉายเนี่ย
สุด สุดจริง
ผมเห็นหลายคนที่บอกว่า ตะวันฉายเนี่ย ดูในรูปไม่ใหญ่ เกิน 20-30 คนที่มาดูนะครับเขาบอกว่าดูในรูปเนี่ย
ๆครับ
เขาว่าธรรมดาเขาแทบไม่อยากมาดูเขาก็เหมือนควายปกติทั่วไปแต่พอเขามาเห็นตัวจริงปุ๊บเขาบอกว่า
อืม
นี่แหละพ่อพันธุ์ที่เขาตามหา
ครับ ตัวจริงนี่แบบว่าอลังการมากครับคุณผู้ชม
ครับ เมื่อไม่นานมานี้ก็มีคนขับรถมาดูจากกรุงเทพเพื่อมาดูอยากได้พ่อพันธุ์ไปใส่ตัวเมีย ตามหาพ่อพันธุ์ที่อยากได้ก็มาเจอตะวันฉายบอกจบ
อืม ครับ
เอาตัวนี้แหละ ไม่เอาตัวไหน ก็ลองมาดูครับมีโอกาสก็ลองมาชมตัวจริงได้ที่ฟาร์มบ้านไร่เพชรภูเขียวนะครับ
ลองมาชมตัวจริง เสี่ยครับผมอยากจะให้เสี่ยเล่าถึงประวัติความเป็นมาของฟาร์มสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
โอ้ประวัติความเป็นมาของฟาร์มคือเดิมทีผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ที่นั่นก็คือเมื่อก่อนใช้ชื่อว่าชอเชื้อเงินฟาร์มอยู่ที่ชลบุรีก็เล่นควายมาก็ เลี้ยงควายมาเป็น10 กว่าปีแล้วมั้งครับ
โอ
ก็
้
พอดีตรงนั้นมันแคบ แล้วพอดีทางที่บ้านมีที่อยู่ที่ชัยภูมิ ก็เลย มองว่าที่นี่พื้นที่มันเยอะ เราก็มองเรามีพื้นที่ปลูกหญ้ามีพื้นที่ เลี้ยงอะไรเงี้ยครับก็เลย เมื่อ10 มกราปีที่ผ่านมาผมก็เลยได้ย้ายมาจากชลบุรีมาเริ่มทำฟาร์มที่นี่
ครับ
ก็เพิ่งมาอยู่นี่ได้สักปีนิดๆนะปีเศษๆก็มาทำฟาร์มควายที่นี่
อ๋อ
ตอนมาก็ ค่อนข้างที่จะแบบ โอ้โหไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเหมือนกัน
<laughs>
แต่คือเรามีควายเป็นทุน
ครับ
เราก็ไม่ต้องไปอะไรมากเพราะเรามาทำคอกทำโรงเรือนเลี้ยงอย่างเดียว ก็เลยมาได้มาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ
อืม
ก็เลยได้มาเลี้ยงควายนี่แหละครับ
ครับผม ก็คือ เรามีทุนโดยตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
คือทุนน่ะเอาผมพูดตรงๆเลยก็เรื่องทุนนี่ก็คือได้จากควายซะ
ครับ
ส่วนใหญ่เลยครับ ที่ลงทุน
อืม
ก่อนที่จะ ย้ายมาก็ได้ขายควายไป ควายสาวไปตัวหนึ่งล้านกว่าบาท
โอ
สมัยนั้นก็
้
ปีกว่า2 ปีก็แพงแล้วนะครับหลักล้าน
ครับผม
ก็ขายไปแล้วก็เอาเงินมาลงทุนที่นี่แล้วก็ขายมานี่ก็ขายไปอีกหลายตัวกว่าจะมาเป็นรูปเป็นร่างก็เสียควายไปหลายตัวครับ จนทุกวันนี้ก็ต้องเริ่มเก็บแล้วครับ
อืม ครับผม
ถ้าไม่เก็บก็คือหมดฝูง <laughs> ก็จะมีของผมจะมีหลักๆก็จะมีแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งก็คือต้องตา
<laughs> ครับ
ก็คือมีตัวนี้ เป็นพ่อพันธุ์แล้วก็จะมีเจ้าเพชรดำอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะมีแม่พันธุ์ที่เป็นควายอุทัยแท้กับลูกอีกตัวหนึ่งอยู่ในคอก
อืม อันนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมาของเสี่ยชัยยาโดยสังเขปครับผม
ครับ ครับ
<laughs> มุดน้
ชอบมุดน้ำด้วยนะ โอ้ช่างก็ทำงานคนเดียวนะ
ำนี่ มุดน้ำ มุดน้ำออกกล้อง
ดำนานนะตะวันฉาย ดูไม่เบื่อครับ ไฟใหญ่ดูไม่เบื่อ
ดูได้ทั้งวัน
เบิดได้เบิดหนึ่งยังว่า
นั่งดูได้ทั้งวัน
มานะบางคนนั่งดูกันจริงนะเขาก็ดูกันแบบเขาชอบนะ ครับผมครับครับ
ดำนานเลย
นานครับ
นี่ สุดรอ